Kevin O'Leary อ่ะเขามีโอกาสที่จะทำงานกับ Steve Jobs แล้วเขาบอกว่า Steve Jobs เขาเข้าใจคอนเซ็ปต์เรียกว่า honeycomb and queen bee มากๆข้างในรังผึ้งเนี่ยมีราชินีผึ้งอยู่ ตอนที่ Woz เนี่ยซึ่งคือ founder ของ Steve Jobs เขา discover chips Steve บอกว่าเก่งมาก แต่ปัจจัยเนี่ย chips อะมันขายยาก แต่เราต้องสร้างรังผึ้งและต้องให้คนอื่นสร้างรังผึ้งใน queen bee ของเรา chips อะคือราชินีผึ้งแต่อยากให้คนอะมาสร้าง honey กับราชินีผึ้งพอชิปมันดีมากๆแล้วอะเขาอยากให้คนอื่นสร้างแอปพลิเคชัน on iOS Facebook สร้างที่นี่ Instagram สร้างที่นี่ Spotify สร้างที่นี่ Amazon สร้างที่นี่ ทุกคนก็จะ develop ในชิปตัวนี้ใน iOS ตัวนี้กลับกัน NVIDIA มันคล้ายกันมากเลย NVIDIA คือราชินีผึ้งแต่ถ้าวันนี้เราบังคับให้จีนต้องมาสร้างราชินีผึ้งมาแข่งเนี่ยอันนี้อันตรายมากทำไมเราไม่ให้จีนมาสร้าง honeycomb ในราชินีผึ้งของอเมริกาล่ะ ลองจินตนาการสิ่งที่สำคัญจริงๆอะคือราชินีผึ้งแต่ไม่ใช่ honeycomb เราไม่อยากได้ราชินีผึ้งหลายตัว แต่เราอยากให้จีนอะสร้าง honeycomb ในราชินีผึ้งของคนอเมริกัน ซึ่งคือ NVIDIA NVIDIA คือราชินีผึ้ง OpenAI คือ honeycomb ถ้าเราวันนี้เรายอม export NVIDIA ทั่วโลก มันแปลว่าทั่วโลกจะสร้าง honeycomb กับราชินีผึ้งที่เป็นของคนอเมริกัน ถ้าทุกซอฟต์แวร์ทุก LLM มัน build on stack ของคนอเมริกันอะแปลว่าอเมริกาจะกลายเป็นประเทศที่ขาดไม่ได้จริงๆในประเทศสำหรับประเทศจีน สตีฟ จ็อบส์เขารู้ว่าปัจจัยอ่ะไม่ใช่ขายคอมพิวเตอร์ เขาทำทุกวิธีการเพื่อที่จะรักษาราชินีผึ้งของเขา ให้ทั่วโลกเขียนโค้ดเขียน honeycomb ในราชินีผึ้งของเขา